วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมและในวันนี้นะครับอยู่ในเกมของ Roblox Map All Star นะครับตอนนี้นะครับได้ทำการอัปเดตนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าปิดไปประมาณเกือบ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงได้นะครับปิดนานมากนะครับเอาง่ายๆคือมันปิดตั้งแต่ช่วงประมาณ 10 โมงมั้ง10 โมงนะครับเปิด 3 ทุ่มโอ้โหโคตรนานนานมากนะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปรีวิวตัวละครนะครับหลายๆคนก็น่าอยากจะได้โค้ดนะครับอยากจะได้โค้ดเอาไปสุ่มตัวละครนะครับที่อยู่ในตู้ละครนี่ครับตู้ตัวละครพิเศษนะครับก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับที่เป็นตัวใหม่แล้วก็จะมีตัวละครที่เป็น rerun มานะครับก็ตัวละครนี้นะไอเดวโลอะไรนะครับเดวโลนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะอาลีบาบานะครับอันนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าโคตรเก่งนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครเผ่าที่เก่งมากนะครับน่าจะ meta เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครนี้เดี๋ยวไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับต่อมาก็มิลิโอดัสนะครับก็ตอนนี้ที่ผมลงวิดีโอไปเนี่ยตอนนี้อนิเมะแอปเจอร์เนี่ยก็น่า จะปล่อยมานะครับเหมือนกันนะก็น่าสนใจนะครับถ้าเป็น All Star ก็จะมี 5 ดาว 6 ดาว 7 ดาวนะครับอยู่ในตู้พิเศษและเรียกได้ว่าตัวละครนี้น่าจะเก่งมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวรอติดตามกันดูในรีวิวนะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้AFK มี Stardust นะครับตอนนี้ผมมีโค้ดมาแจกนะครับทุกคนก็มากดด้านซ้ายมือครับบนสุดเลยนะครับที่เป็นฟันเฟืองนะครับมันก็จะมีช่องใส่โค้ดมาโค้ดนี้นะครับทุกคนครับโค้ดนี้นะครับนี่ฮะจะได้240 Stardust 3,000 gem แล้วก็ 1,000 โกนะครับนี่ครับโค้ดนี้นะครับใส่กันเลยนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหมดอายุเมื่อไหร่แต่ว่าให้รีบใส่กันเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีในการสุ่มมิลิโอดัสนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วนะครับผมนั้นนะครับผมมีช็อตที่ผมสุ่มนะทีเดียวได้ทั้งหมด3ตัวเลยนะครับทุกคนครับก็คือได้ตัวละครนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ใน50 reroll เท่านั้นนะครับก็คือ1ครั้งเอ้ยไม่เรียกว่าอะไร50 Stardust นะครับ1 roll เท่านั้นนะครับก็ได้มาเลยนะครับ3ตัวเลยนะครับไปดูกัน What the ก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้าง EVO ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าต้องใช้สปิริตอันเนี้ยนะครับผม 25 ตัวนะครับ แต่เก่งมากนะ แต่เก่งมาก แล้วก็มิลิโรดัตเนี่ยมิลิ เออเนี่ยดัตนะครับ ดัตเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 อันนะครับ จะเป็น God นะครับ ก็คือพระเจ้านะครับ แล้วก็ถ้าจะ EVO ขึ้นอีกก็ต้องใช้ตัวรู้สึกเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องรอดูกัน อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ส่วน map นะครับได้ทำการล็อบบี้ดิไม่เรียกว่า map ล็อบบี้นะครับได้ทำการปรับเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็ตรงนี้จะเหมือนเดิมครับมี story เหมือนเดิมมี battle เหมือนกับ PVP เหมือนเดิมนะครับโลก1โลก3นะครับอันนี้เป็นทางเข้าแบบนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับน่าจะเหมือนเดิมแหละนะฮะมีที่ยืนตรงนี้เล่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ AFK ตรงนี้นะครับแล้วก็ใครที่จะฟาร์ม EXP เนี่ยมีโทเค็นเยอะนะครับเนี่ย EXP เนี่ยนะครับสามารถฟาร์มได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับนี่นะฮะสามารถเข้าได้ที่ โลก 2 ได้เลยนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับอันนี้ขอ preview รีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มาใส่โค้ดก็คือใส่ไปเลยนะครับตรงนี้ผมขอรีวิวตรงนี้เดี๋ยวจะมาในอนาคตนะครับรอติดตามดูนะครับฟาร์มนะครับผมฟาร์มแล้วก็ Gauntlet นะครับอันนี้โหมดใหม่เดี๋ยวมารีวิวทีหลังตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ขออนุญาตมาทางด้านนี้นะครับเดินมาเรื่อยๆนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยครับปกติเราจะ port ลงมาปุ๊บตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย Tower Mode นะครับตรงนี้จะมีคือในอนาคตอาจจะมี NPC แล้วก็จะมีอีเวนต์ใหม่นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามดูนะครับอาจจะเป็นพวกนู่นนี่นั่นรอติดตามนะครับแล้วก็นี่ฮะทางประตูเข้าไต่หอคอยนะครับผม Tower Mode นะครับส่วน Gauntlet Mode เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำรีวิวทีหลังนะคือเอาง่ายๆคือมันเป็นโหมดหนึ่งที่เราจะสามารถทำไอเซนได้ครับทุกคนตอนนี้คนเล่น 90,000 ครับเรียกได้ว่ากลับมาครับ comeback แน่นอนนะครับ All Star รอดูกันว่าจะ 90,000 ไปได้กี่วันนะครับตอนนี้ที่ผมอัดเนี่ย 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้วอีก 10 นาที 5 ทุ่มก็คนไทยก็น่าจะเล่นน้อยแหละแต่ว่าตอนฝั่งของฝรั่งเนี่ยคนเล่นเยอะมากนะครับพอเข้าไปเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนเดิมๆนะไม่ได้อะไรอ๋อนี่ Gauntlet Mode นะฮะตรงฝั่งนี้นี่ตรงนี้เข้าไปปุ๊บก็คือเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องเลือก map แต่ทำไมผมเข้านี้แล้วมันเลือก map เอ๊ะ อันเนี้ยเหมือนจะ bug เหมือนประมาณว่าผมไม่ได้เขียนไม่ได้เปลี่ยนนะไม่ได้เปลี่ยน นี่ Gauntlet เหมือนกันนะครับเดี๋ยวใครที่เข้าประตูเนี้ยน่าจะแก้แล้วนะครับแต่ผมยังไม่แก้ <laughs> Gauntlet หมดเลยครับ Gauntlet mode หมดเลยแต่ว่าอันนี้เป็น Story Mode ก็ค่อนข้างน่าสงสัยเหมือนกันนะครับก็โอเคในวิดีโอนี้มีเท่านี้ครับฝากกดไลค์นะครับคนละ1ทีนะครับขอ 1,000 ไลค์นะครับไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ขอบคุณมากๆนะครับโอเคในวิดีโอนี้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็โค้ดยืมใส่กันด้วยนะครับสวัสดีครับ